โอ้ยส่งทิชชู
จบแล้วค่ะ
่
แต่งหน้านานนะคะ
ไม่นี่ต้องถ่ายรูปนี่ร้องไห้
เดี๋ยวไอ้นี่ร้องไห้ด้วยมันด้วยได้หรอ
ลงค่ะลง
พลิกนะพลิกพลิกพลิก
มาค่ะ
ซอย ดูดีๆสิดูดีๆสิ
แล้วออกมาดูอยู่ออกมาดูดีๆสิ
ทำไมอ่ะใส่ให้หน่อยได้ไหมพี่กิ้นเออ บล็อกนี้ต้องล้านวิวแล้วล่ะ เออล้านวิวอยู่ไม่ไกล
เออ
รอวันเกิดนะ
เออ
แกเขินอ่ะ
จะลอง
หนึ่งสอง
ครับ
โอเค
ขอรูปหนึ่งด้วยค่ะขอรูปหนึ่งด้วยค่ะ
ไปพี่แอมไปนั่งพัก